สวัสดีค่ะ อยู่กับแพรนะคะ ในเที่ยวไทยโลคาร์บอน สัปดาห์นี้จะพาทุกคนมาล่องใต้ที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงากันค่ะ กับที่นี่ชุมชนท่องเที่ยวคลองสังเน่ห์ขึ้นชื่อว่าคลองแล้วนะคะ เราก็จะมาล่องคลองกัน แต่เขาบอกคลองนี้นะคะ มีต้นไม้เยอะมาก มีต้นไทรอายุกว่าร้อยปี แล้วก็มีสิงสาราสัตว์อีกเพียบ จนได้ฉายาว่า Little Amazon ค่ะ วันนี้พนัดไกด์ของเราแล้ว รออยู่ข้างในนะคะพ่อวินัยไม่รู้ว่าจะพาเราไปเจออะไรบ้าง ก็ต้องตามมาเลยค่ะ คลองสังเน่ห์เนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาค่ะ ถ้าใครเนี่ยมีทริปต้องล่องใต้อยู่แล้ว แนะนำว่าที่นี่เนี่ยเป็นหนึ่งใน checklist ได้เลย เดินทางมาไม่ยากเลยนะคะ แถมกิจกรรมเนี่ยก็มีเพียบเลย ปักหมุดไว้ว่าคลองสังเน่ห์นั่งเครื่องบินลงที่ภูเก็ตแล้วต่อด้วยรถประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ถึงค่ะ ต้องถามพ่อก่อนว่าวันนี้ถ้าเข้าไปแล้วจะได้เจออะไรคะ
พบทุกวันก็คืองูลิงนกเงือก
ฮะ
ตัวนาค
แล้วมีนกเงือกด้วยเหรอคะ
ฝูงใหญ่ด้วยนะฝูงใหญ่ด้วยบางวันเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยววันนี้ต้องให้พ่อเนี่ยเป็นไกด์นำทางเราได้ไหมคะ
ยินดียินดีครับยินดีครับยินดีมาก
อ่ะถ้าอย่างนั้นไปลงเรือกันค่ะ
Are you ready?
Yes
Let's go!
go
อุโมงค์ไทรลูกอายุเป็นร้อยปีมีรากไทรเห็นไหมสวยงามเนี่ยรากไทรเนี่ยมันทำหน้าที่สองอย่าง อย่างแรกดูดน้ำอย่างที่สองนี่มีเยอะๆเนี่ยไว้ค้ำยันลำต้นเนื่องจากพื้นดินเป็นดินนวล
แต่พ่อหนูสงสัยอ่ะทำไมเราต้องใช้เรือพายอะคะ ใช้เรือยนต์มันไม่เร็วกว่าเหรอคะ
อ๋อมันทำลายธรรมชาติลูกรบกวนสัตว์ลูกชาวบ้านชาวช่องที่อยู่ที่นี่นะครับจะได้มีรายได้
นี่มันตอบโจทย์โลคาร์บอนชะมัดได้ทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทำให้คนในชุมชนเนี่ยมีรายได้เข้ามาด้วย
ครับ
เดี๋ยวมาดูว่าจนสุดคลองแล้วเนี่ยแพรจะได้เจอกับอะไรบ้างดีกว่า
ครับโอเคไป let's go
ไปพ่อไปกันต่อค่ะ ไปเลยไปเลย
ตรงนี้งูจะอยู่ประจำเลยงูปล้องทองนี่นะลูก
จริงเหรอ
ลุ้นว่าให้มีนะ
เดี๋ยวนะ หนูก็กลัวนะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนู เห็น
big one big one ลูก
ไม่ หนูเห็นอันนั้น พ่ออย่าเอาเรือเข้าไปดิ
โอ้ย ไม่เป็นไรมันนอนมันหลับ
เนี่ยมันอยู่บนหัวหนูเลย
เขาหลับอย่างเดียวลูก Golden Ring Snake หรือว่า Mangrove Snake ก็ได้ไอ้นี่สองอย่างเรียกได้สองอย่าง
พ่อพ่อก็ไม่
เป็นงูประจำถิ่นที่นี่เรียกว่าปล้องทอง
นี่ไงตรงนั้นเลย
เขามีพิษนะลูก
พ่อก็ไม่ต้องเอาไปใกล้เขาก็ได้
ไปโรงพยาบาลทันไม่เป็นไร น่ารักนะ
ค่ะ น่ารักค่ะ ถ้าใครโชคดีก็จะได้เจอนี่โชคดีแล้วนะ
อะไร ลิงลิงลิงว่า
มีลิง อุ้ยน้องนอนอยู่เต็มเลยอะ
ไอ้ลิงเป็นลิงแสมหางยาวลูกเป็นลิงที่นิสัยดีที่สุดในประเทศไทยไม่เกเรไม่วอแวกับลูกค้า
และอย่างนี้หนูมีเงาะหนูเอาเงาะให้ลิงกินได้ปะ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ลูกแพรเป็นข้อตกลงร่วมกันว่าเราจะไม่ให้อาหารกับลิงเพื่อเป็นเงื่อนไขให้กับมัน
อ๋อ
ทำให้นิสัยไม่ดีนะครับ
แสดงว่ากฎข้อแรกก็คือห้ามให้อาหารสัตว์
ครับร้อนๆมันจะเล่นน้ำอาบน้ำมันกระโดดกันจำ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 น่ารักมากเลย
พ่ออย่างนี้หนูอยากรู้อะว่าเราดูแลธรรมชาติแบบนี้ธรรมชาติเขาให้อะไรเราคืนมาปะคะ
เยอะมากครับสิ่งที่เราได้จากธรรมชาติเนี่ยนะลูกเอออย่างน้อยเมืองตะกั่วป่าเราเป็นเมืองท่องเที่ยวใช่ไหมถ้าเรารักษาสิ่งเหล่านี้ไว้นานๆยาวๆได้เนี่ย แล้วมันจะสอดรับสนับสนุนการท่องเที่ยวชาวบ้านชาวช่องก็เกิดมีรายได้นะครับแต่เรารักษาได้นานที่สุดเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นแหละครับ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการที่แพรพาทุกคนมาเที่ยวในวันนี้การล่องเรือในคลองสังเน่ห์ บอกเลยว่านี่คือการท่องเที่ยวนะคะที่เราได้เห็นธรรมชาติแบบไม่ทำร้ายธรรมชาติเลยนะเพราะมันคือการท่องเที่ยวแบบโลคาร์บอนค่ะเหมาะมากๆไม่ว่าคุณจะเป็นสาย adventure สายธรรมชาติหรือแค่ต้องการมาเที่ยวก็สามารถทำได้นะคะติดต่อไปก่อนนะคะที่ชุมชนท่องเที่ยวคลองสังเน่ห์ค่ะเพราะว่าเราจะต้องไปตรวจสอบว่าเวลาไหนที่เราสามารถล่องเรือได้วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะครั้งหน้าเนี่ยเที่ยวไทยแบบโลคาร์บอนจะพาไปเที่ยวไหนอีกต้องติดตามกันให้ได้วันนี้แพรไปแล้วบาย
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย